เนื่องจากขณะนี้พบผู้ติดเชื้อโควิดสายพันธุ์โอมิครอนในไทยและมีแนวโน้มว่าการแพร่ระบาดของโอมิครอนเป็นไปรวดเร็วมาก แม้จะมีความรุนแรงน้อยกว่าสายพันธุ์เดลต้าก็ตาม วันนี้เทศบาลเมืองป่าตองขอแนะวิธีสังเกตอาการติดเชื้อโควิดสายพันธุ์โอมิครอน โดยสามารถสรุปอาการที่บ่งบอกว่าติดเชื้อโอมิครอน ซึ่งอาการคล้ายหวัด เหนื่อยล้า อ่อนเพลีย เหนื่อยง่าย ปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อ ปวดเมื่อยเนื้อตัว เจ็บคอ เหงื่อออกตอนกลางคืน ไม่มีอาการไข้หรือไอเรื้อรัง หรือสูญเสียการได้รับกลิ่นและรสชาติ โดยผู้ที่ได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า แล้ว อาจจะมีอาการเล็กน้อยหรือแทบไม่มีอาการเลย วิธีรับมือโอมิครอนแบบไม่ประมาท ฉีดวัคซีนตามคำแนะนำแพทย์ โดยเฉพาะผู้สูงอายุ ผู้ป่วยโรคเรื้อรัง และสตรีมีครรภ์ ล้างมือหลังสัมผัสพื้นผิว และก่อนสัมผัสตัวผู้สูงอายุ ผู้ป่วย สวมหน้ากากอนามัยเวลาพูดคุยทั้งในและนอกบ้าน เลี่ยงสถานที่คนแออัดและอับอากาศ ไม่นัดเจอญาติพี่น้องเพื่อนฝูงหลายคนพร้อมกัน ทั้งนี้ขอเน้นย้ำประชาชน ตระหนักได้แต่อย่าตระหนก เพราะตอนนี้ความรุนแรงของโรคโควิดสายพันธุ์โอมิครอน ยังไม่รุนแรงเท่าสายพันธุ์เดลต้า หากเราปฏิบัติตัวตามมาตรการที่ทำมาโดยตลอด ทุกคนจะปลอดภัย